มาถึงช่วงนี้นะคะเราก็ยังคงอยู่กับผู้ชายที่เราคิดถึงอยู่นะคะก็คือพี่ต้นแมคอินทอชนั่นเองหรือพี่ต้นวงศกร ใช่ไหมเขาเรียกกันไหมคะว่าพี่ต้นวงศกรเขาเรียกต้นแมคอินทอช
ก็ ส่วนมากจะเรียกแมคอินทอชมากกว่า
ต้นแมคอินทอชสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอถามนิดนึงว่าพี่ต้นอยู่กับกลองมาทั้งชีวิตเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็ถือได้ว่ากลองนี่เป็นเครื่องดนตรี ที่เหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งในร่างกายของเราเลยไหมคะ
ใช่เป็นเครื่องดนตรีที่รักมาก
รักมากเลยที่บ้านมีกลองอยู่กี่เขาเรียกอะไรฮะชุด
เออ
มีกี่ชุดคะ
ก็ จริงก็มีอยู่ สองชุดนะครับ
อืมแล้วจริงๆแล้วคนจะตีกลองให้ดีให้เก่งให้แน่นเนี่ย เขาต้องมีเหมือนกับมีพื้นฐานหรือว่ามีองค์ประกอบอะไรบ้างในตัวเขา
ก็ต้อง อย่างแรกคือต้องมีกำลัง
อ๋อใช่ไหมคะ
เหมือนกับว่าต้องออกกำลังหน่อยเออ
ต้องแข็งแรง ต้องออกกำลังตลอด
ใช่ถ้าวิ่งด้วยก็ดี
อ่าเหมือนนักร้องว่ายน้ำเพื่อให้ปอดแบบปอดมีพลังใช่ไหมคะ
ครับ ครับใช่ ใช่ครับ
กลองก็ต้องวิ่ง
ครับ
เคยตีแล้วแบบว่ามันฟลุกไปหรือว่าแป๊กไปมีไหมคะ
มีแต่ตอนช่วงที่ไปถ่ายหนังเยอะๆครับ
อ๋อ
มี
อ๋อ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 
หลับตีไปหลับไป
จริงเหรอคะ
ครับ
แล้วแต่ว่าเวลาที่เล่นอะไรทั้งวงแล้วเพี้ยนเนี่ยส่วนใหญ่ความเพี้ยนเนี่ยจะไม่ค่อยจะมาจากกลองเนาะ หรือว่าเป็นไปได้
เพราะกลองไม่มีวันเพี้ยนอยู่แล้วครับ
ไม่มีวันเพี้ยนเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าจริงๆมันก็เหมือนกับว่าเราจะฟังกีตาร์เพี้ยนหรือร้องเพี้ยนหรืออะไรเพี้ยนได้มากกว่ากลอง
<laughs> ครับ ครับเพราะกลองเนี่ย
กลองนี่ฟังไหม
โน้ตมันสั้นแล้วมันทำจังหวะอย่างเดียวเท่านั้น
อ่า อ่า
ครับ
ค่ะ ค่ะนั่นก็เป็นเรื่องของกลองนี่เรามาคุยต่อถึงเมื่อวานนี้เราคุยค้างเอาไว้ว่า Innocent เนี่ย Innocent Macintosh
<laughs>
เห็นพี่ตีกลองใน Innocent ไงพี่เขาตีกลอง
ครับ เพิ่งไปออกงานด้วยกันมา
ในคอนเสิร์ตของ The Innocent นะ
ครับ
โอ้ตอนนั้นเรียกเสียงกรี๊ดได้มากเลยแต่ว่าคนนี่ยังกรี๊ดอยู่นะคะแต่ว่ากรี๊ดสุดๆของ
<laughs>
แมคอินทอช นี่คือชุดใจสยิว ชุดที่สอง
ชุดที่สองครับ
ชื่อชุดใจสยิวเลยใช่ไหมคะ
ครับครับ
แล้วเพลงที่แบบดังมากๆเลยในชุดนั้นมีเพลงอะไรบ้างคะ
ก็เพลงใจสยิวนะครับ
ใจสยิวนี่แหละ
ครับ
มีเอามาร้องใหม่ด้วยนี่ใช่ปะ
มีครับมีครับ
ใช่ไหมคะใครเอามาร้องนะ วงอะไร
น้องๆที่เป็นวง Wolfpack ครับ Wolfpack
อืม
ที่เขามาจากอินคาครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ครับ
เขาร้องใจสยิวด้วย
ครับ
ค่ะแล้วมีนอกจากใจสยิวแล้วมีเพลงไหนคะ วันวานนี่ยังไม่ใช่ใช่ไหมคะวันวานยัง
ชุดนั้น อันนั้นอีกชุดหนึ่งชุดถัดมาครับ
อันนี้อีกชุดหนึ่ง
ชุดใจสยิวก็มีเพลงเนี้ยครับ
มีใจสยิว
เพลงเนี้ยที่ดัง
ส่วนใหญ่แมคอินทอชนี่เป็นเพลงช้าหรือเพลงเร็วคะเพลงส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่
เล่นแล้วคนลุกขึ้นเต้นได้ไหมคะ
ก็ ก็มีนะครับ
มีเพลงเต้นด้วยใช่ไหมเพราะยุ
มีครับ ครับก็พอๆกัน
คดิสโก้มันเริ่มมายุคพร้อมๆกับแมคอินทอชมา
อ่าใช่ใช่
ดิสโก้มันเริ่มมาแล้วนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นยุคเหมือนแบบ 70 อะไรอย่างนั้นนะ
ครับ
70 80
ครับ
ค่ะนี่จะเรียนถามพี่อย่างนี้ค่ะว่าตอนที่ชุดที่สองดังเนี่ยมันดังขนาดไหนฮะ
ตอนนั้นก็ดังยังไม่มากเท่าไหร่แต่ว่าคือตอนนั้นยังเล่นที่แดนเนรมิตอยู่ ครับ
เอ้พี่เล่นประจำแดนเนรมิตเหรอ
ใช่ใช่
จริงป่ะเราทุกเสาร์อาทิตย์แล้วตอนกลางคืนถึงจะไป
ใช่ ใช่
ไนท์คลับ
ใช่ครับใช่
อ๋อ โอเคโอเคค่ะ ค่ะ
คือ เล่นแล้วก็ จะมี เป็นครั้งแรกเลยที่ได้ยิน คนอื่นเนี่ยร้องเพลงของเรา
อ๋อ
แล้วดีใจมากนะครับ
ใจสยิวเนี่ยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่เล่นที่แดนเนรมิตเนี่ย
อืม แล้ววิทยุเริ่มเล่นหรือยังคะ
ก็ยังไม่ค่อยมีครับสมัยนั้น
ยังไม่ค่อยมี
เพราะว่าคือรายการเพลงไทย
อืม
สากลที่เป็นวัยรุ่นเนี่ย มันก็ยังไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่
อืม
ก็ยังมี format ลูกกรุงลูกทุ่ง
อืม
อย่างเงี้ยก็ยัง
ยังไม่ได้มีแบบดีเจเหมือนทุกวันนี้ยังไม่มี
ใช่ครับ
ค่ะแล้วตอนชุดที่สองนี่ก็ยังไม่ได้สังกัดค่ายใดค่ายหนึ่งเลย
ก็แต่ก็
เริ่มสังกัดค่ายยังคะ
คือก็ทำมากับพี่วิเชียรนั่นแหละแกก็ทำเป็น
อ๋อ
hobby แกก็ยังไม่ได้ทำเป็นนิธิทัศน์อะไร
อ๋อ เขาตอนนั้นยังไม่เป็นนิธิทัศน์เลยเหรอคะ
ยังครับยัง
แล้วนิธิทัศน์มันเริ่มเป็นนิธิทัศน์ตอนไหนอะ
ตอนหลังตอนที่วงแม็กรู้สึกจะเลิกวงแล้วอ่ะ
อ๋อ
แก
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
อ๋อค่ะ
ถึงจะเป็นนิธิทัศน์
ค่ะแล้วจริงๆแมคอินทอชนี่มีทั้งหมดกี่ชุดนะคะ
เออ ก็มีสี่หรือห้าชุดเนี่ย มีผมอยากดังใจสยิว
อืม
วันวานยังหวานอยู่วันนี้ยังมีเธอซึ่งกันและกันห้าชุด
อืม ห้าชุดแล้วทุกชุดนี่ทางพวกพี่นี่เล่นดนตรีในห้องอัดเองหมดเลยป่ะฮะหรือว่ามี
เล่นเล่นเล่นกันเองครับเล่นกันเองเพราะสมัยก่อนเขาก็เห็นว่าผมเล่นกันเขาถึงให้ไปอัดเสียงเขาก็คงไม่มีจ้างคนอื่นมา
เล่นกันเองหมดเลย อืมก็คือเล่นเองหมดร้องเองหมด
<laughs> แต่ว่า เพลงเนี่ยพี่วิเชียรแกบอกว่า เดี๋ยว ไปจ้างพวกครูเพลงแต่งให้
อ๋อ
พวกนายไม่ต้องแต่งเอง
อืม